สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูบรรยากาศตอนเช้าณสวนดอกป่าผกาเปรยของเรานะคะ หลังจากที่พายุโนอึลมาทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อคืนก็หนักเหมือนกัน นี่นะคะ หลังจากที่ฝนโดนฝนเป็นยังไงต้นไม้ดีใจ น้ำเต็มสระเราเลยนะคะ น้ำเต็มเลย ส่วนนาข้าวเราก็มีน้ำนะคะ แต่ข้าวเรายัง เรายัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยัง ยังทรงๆอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งได้น้ำเนาะ หลังจากที่ไม่ได้น้ำมานานเป็นเดือน ข้าวมันก็แห้งตายบ้างนะคะ แต่หลังจากที่ได้น้ำแล้วก็จะชุ่มชื้น เย็นฉ่ำนิดนึงเนาะ นี่นะคะ สระ สระเราที่เราขุดไว้ประมาณแปดเมตรก็จะเกือบเต็มแล้วล่ะ ปีหน้าว่าวางแผนว่าจะขุดเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะคะ นี่บรรยากาศช่วงเช้า ณ สวนดอกป่านะคะ ก็จะชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องอื่นไปดูทางนู้นดีกว่า ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเลย ตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มมาอีก น่าจะมาหนักอีกนะคะ วันนี้ทั้งวัน ดูท่าทางแล้วนะคะ โอ้โห ต้นไผ่เราล้มเลย ต้นไม้เขาก็จะเอ็นเอียงตามลม ตามธรรมชาติของเขานะคะ ทางเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เอามาฝากพี่น้อง เนี่ยตอนนี้ฟ้าครึ้มเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยต้นไม้ก็จะชุ่มชื้นเย็นฉ่ำกันเลยนะคะ เจอฝนเมื่อวานทั้งวันนะคะ ค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณนะคะ